เปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะกับ Showroom D-car โชว์รูมรถยนต์มือสองแนวใหม่ โดยคุณโอม ภาสกรเจริญธรรม และคุณบอลยุทธพงศ์ยอดจยะสองผู้บริหาร ซึ่งบรรยากาศการเปิดตัว Showroom D-car ได้รับเกียรติจากคุณมงคลจุลทัศน์ ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิด คุณโอมภาสกรเจริญธรรม และคุณบอลยุทธพงศ์ยอดจยะสองผู้บริหารหนุ่ม D-car เปิดเผยสำหรับ Showroom D-car เป็นโชว์รูมรถยนต์มือสองแนวใหม่ ที่มีจุดเด่นที่ชัดเจนด้วยการนำรถบ้านๆคุณภาพดี มาจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าพร้อมเนรมิตให้เป็นรถซิ่ง เปลี่ยนแม็กยางใหม่ ดูแลเรื่องช่วงล่างทั้งหมด อยากซิ่งขนาดไหนบอกดีคาอุบลเราจัดให้ รถเรามีทุกแบรนด์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Honda Toyota Mazda เข้าแถวให้ลูกค้าเลือกเพียบ รถของดีคามีให้เลือกมากมาย พร้อมบริการเปลี่ยนล้อแม็กยางใหม่ทุกคัน ตรวจเช็คของเหลว ทำระบบช่วงล่างอย่างเต็มระบบ เราควบคุมเรื่องของคุณภาพไม่มีตก แถมบริการดูแลหลังการขาย มีให้ลูกค้าแน่นอน พร้อมบริการไฟแนนซ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นธนาคารเกียรตินาคิน SCB ธนาคารกรุงศรี ดอกเบี้ยตั้งแต่ 1.99 เป็นต้นไปตามเครดิตของลูกค้า พร้อมเงื่อนไขดีๆ มอบให้คุณลูกค้าแบบจัดเต็ม ให้ลูกค้ามั่นใจได้สำหรับโปรโมชั่นวันเปิดงานพิเศษสุดสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับทางดีคารับเงินสด 10,000 บาท พร้อมของพรีเมียม กล้องหน้ารถ หมอน ร่ม และอื่นๆ อีกมากมายที่ลูกค้าไม่ควรพลาด เพื่อให้เข้าถึงสโลแกนของเราที่ว่ารถดีเป็นเครื่องปรุง รถของคุณต้องดีคา ฝากดีคาอุบลไว้ในอ้อมใจชาวอีสานค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ Grand Opening อย่างเป็นทางการนะคะ สามารถที่จะสอบถามได้
พอไหมครับ อันอื่นไหม